พระธรรมฟีลิปปี พระธรรมแห่งความชื่นชมยินดีในพระคริสต์พระธรรมฟีลิปปีเป็นจดหมายที่เขียนโดยอัครทูตเปาโลจากคุกที่กรุงโรม จดหมายนี้เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี และการเรียกร้องให้ชื่นชมยินดีในพระคริสต์ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใดๆ เปาโลสำแดงความรักอย่างสุดซึ้งและการขอบคุณต่อผู้เชื่อในเมืองฟีลิปปี เปาโลอธิษฐานขอให้พวกเขาเติบโตในความรัก ความรู้และความชอบธรรม เปาโลปรารถนาให้พวกเขาเต็มไปด้วยผลของความชอบธรรมผ่านทางพระคริสต์มุมมองของเปาโลเกี่ยวกับการถูกคุมขังของเขาเองนั้นแทนที่จะสิ้นหวังเขามองว่านี่เป็นโอกาสในการประกาศข่าวประเสริฐและเป็นการหนุนใจผู้อื่นให้มีความเชื่อเข้มแข็งขึ้นเปาโลกระตุ้นให้ชาวฟีลิปปียืนหยัดในความเชื่อและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ว่าจะมีการต่อต้านมากเพียงไรก็ตามตลอดทั้งเล่มเปาโลเน้นย้ำถึงความสำคัญของความถ่อมใจและความไม่เห็นแก่ตัวโดยชี้ให้เห็นถึงแบบอย่างของพระคริสต์ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดเปาโลกระตุ้นให้เราถือว่าผลประโยชน์ทางโลกทั้งหมดนั้นไร้ค่าเมื่อเทียบกับประโยชน์ในการรู้จักกับพระคริสต์เราควรมุ่งเป้าหมายของเราไปที่การเป็นเหมือนพระคริสต์ในโลกที่เต็มไปด้วยการล่อลวงและคำสอนเท็จเปาโลเตือนเราให้ชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอให้เราพอใจในทุกๆสถานการณ์โดยรู้ว่าพระคริสต์ทรงเป็นแหล่งกำลังและการจัดเตรียมของเราวันนี้ขอให้เราเป็นคนที่ชื่นชมยินดีในพระคริสต์พบความซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์และส่องแสงแห่งความรักของพระองค์แก่โลกรอบตัวเราขอให้ชีวิตของเราเป็นประจักษ์พยานถึงความชื่นชมยินดีที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ให้เรายึดมั่นในความเชื่ออย่างไม่หวั่นไหวไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือการต่อต้านสักเพียงใดขอให้ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเราเสมอไปขอพระเยซูคริสต์ผู้เป็นแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีที่แท้จริงทรงอวยพระพรคุณครับ